สวัสดีพี่น้องทุกคนค่ะ มาร้องเพลงให้พี่น้องฟังคลายเครียด <laughs> เพลงนาคีม่วนๆเนาะ ข้อยมักๆ เด้เพลงนี้แหม ฟังเด้อพี่น้อง ร้องบ่ม่วนก็ขออภัยเด้อค่ะเด้อ คำว่าฮักเกิดขึ้นที่ใด เกิดกับไผมันบ่สำคัญ มันจะอยู่ตรงนั้นบ่หายตามกาลเวลา ว่าสิผ่านมาดนปานใด ในหัวใจบ่เคยร้างลา ยังจดจำทุกถ้อยวาจา ที่เฮาเว้าต่อกัน เมื่อสวรรค์แยกกายเฮาสอง จากคู่ครองเป็นคนอื่นไกล เหลือแต่คำสัญญาใช่ไหม ที่ยังคงอยู่ แม้ว่าเจ้าสิเกิดเป็นหยัง บ่เคยคิดซังย้อนฮักคนฮู้ สิเคียงข้างให้ได้ฮู้ หัวใจยังคงเดิม บ่มีหยังมาพังทลาย ความฮักเฮาสองลงได้ แม้นดินสลาย ยังมั่นคงคือจั่งตอนเริ่ม ฮักที่แลกได้แหกกฎฟ้า ถึงมีน้ำตาเข้ามาแต่งเติม ความปวดร้าวสิเข้ามาเสริม บ่เคยคิดย้าน ในวันนี้เฮาจากกันแล้ว ยังบ่แคล้วจำต้องจากลา คนที่เฮาตามหาเป็นหยังคือบ่สนใจ ให้ครองท่าอีกกี่พันปี จะอยู่ตรงนี้อีกนานเท่าไร ขอเพียงแค่เธอจำฉันได้ ชาติไหนก็รอเธอ บ่มีหยังมาพังทลาย ความฮักเฮาสองลงได้ แม้นดินสลาย ยังมั่นคงคือจั่งตอนเริ่ม ฮักที่แลกได้แหกกฎฟ้า ถึงมีน้ำตาเข้ามาแต่งเติม ความปวดร้าวสิเข้ามาเสริม บ่เคยคิดย้าน ก็ขอขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกัน แล้วก็ขออภัยที่เสียงอาจจะบ่ม่วน สำหรับคนบางคนที่ฟังแล้วว่าบ่ม่วนก็ขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> มาส่งรอยยิ้มแรงใจให้พี่น้องทุกคนอยู่ดีมีแฮงมีความสุขเนาะ บ่ได้ทักทายกันโดนนะคะ พี่น้องคิดฮอดเด้อค่ะเด้อ อย่าว่ากันเนาะ เพราะว่าเรียนหนังสือพี่น้องเอ้ย ขนาดว่าบ่ค่อยได้มาทักทายหมู่เจ้าก็ยังสอบบ่ผ่านค่ะ สอบเอาใบเหล้าใบแอลกอฮอล์สอบบ่ผ่าน <laughs> ครูซอยนะคะ ให้สองรอบ รอบแรกสอบบ่ผ่าน รอบต่อไปข้อยจะต้องพยายามสุดๆ นะคะ พี่น้อง อ่านหนังสืออ่านได้ก็จำบ่ค่อยได้เบิดนะคะ เพราะว่ามันเป็นภาษาบ่แม่นภาษาไทยเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ภาษาอื่นที่บ่แม่นภาษาของเฮามันก็ยากเติบนะคะ พี่น้อง เฮาเว้าได้ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะเนาะ ให้กำลังใจเจ้าของค่ะ ให้กำลังใจพี่น้องนำ บ่ว่าแต่ผู้ใดก็ตามเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดอีหยังก็ให้พี่น้องพยายามเนาะ ผลสำเร็จก็จะออกมา แล้วแต่สิเป็นจั่งใด เฮาก็บ่ต้องเสียใจไปนะคะ พี่น้อง พยายามเฮ็ดต่อไป เดี๋ยวก็ได้ดีเองเนาะพี่น้องเนาะ โอเคค่ะ ขอรายงานตัว <laughs> มาฝากกราบขออภัยพี่น้องทุกคนที่บ่ค่อยได้มาหากันเนาะค่ะเนาะ <laughs> ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงมีความสุขคือเก่าตามสไตล์ข้อยเองเนาะพี่น้อง ก็ทักทายกันไป พอให้พี่น้องได้รู้กันเนาะว่าเป็นจั่งใดมาจั่งใดเฮ็ดจั่งใดอยู่นั่นนะพี่น้องเอ้ย พอพี่น้องผู้เพิ่นคิดฮอดเพิ่นก็เขียนมาใต้คอมเมนต์คลิปเก่านะคะ ว่าไปไสเฮ็ดอีหยังคือบ่มาอีหยังประมาณนี้นะพี่น้อง ก็ขอบพระคุณหลายๆ ที่คิดฮอดกันเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ลางคนเพิ่นบอกว่า เปิดเบิ่งคลิปข่อยบ่ได้เบิ่งดอก ฟังเสียงเอาแล้วก็นอนหลับ ตื่นขึ้นมาฟังใหม่ต่อ เพิ่นว่าเด้ <laughs> ได้ยินแต่เสียงก็นอนหลับแล้ว เพิ่นว่าซั่น พี่น้องก็ขอบคุณหลายๆ ในความรักความเอ็นดูของทุกๆ คนที่มีให้ต่อข่อยเนาะค่ะ พี่น้อง โอเคค่ะ มาทักทายกันแค่นี้ ให้พี่น้องได้ฮู้ว่ายังอยู่ดีมีแฮงอยู่เนาะค่ะเนาะพี่น้อง <laughs> โอเคเนาะ ให้พี่น้องมีความสุขหลายๆ เด้อ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย